สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะจากเพจ เอ็น ที ขายแล้วฟอร์ดวันนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาดูเจ้า สี่ ประตู XLT นะคะ คันนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้เนาะ คันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคารถอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆ ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งออฟโรด ยี่สิบห้า รายการตามคันนี้เลย เดี๋ยวมาชมกันมีอะไรบ้างนะคะ ชุดแต่งกระจังหน้าทรง Raptor วี หก นะคะ สีดำด้านแบบนี้เลย มาพร้อมไฟหรี่สามดวงเล็กๆนะคะ พี่ๆเลือกได้ไม่เอาก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะคะ ส่วน ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็ไปเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี มาพร้อม Daylight C-Clamp แบบ C-Clamp ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ส่วนกันชนหน้าก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ มาพร้อมห่วงลากหนึ่งห่วงด้านซ้ายนะคะสำหรับรุ่น XLT เนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีกรอบ ล้อมแบบนี้เป็นอ่าเป็นโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ของรุ่น XLT นั่นเองนะคะ มาชมด้านข้างตัวรถกันบ้าง ด้านข้างตัวรถติดตั้งเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดสีดำด้านแบบนี้เลยอ่ะมาชมช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างคันนี้ไม่ได้ยกนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ใส่ยาง Monster เอ ที สาม เข้าไปนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเป็นแม็ก Oasis นะคะ นี่ สีชาแบบนี้เลย ตัดกับสีดำแบบสวยมากเลยนะคะ แล้วก็รถสีน้ำเงินเนาะ ซึ่งลายแม็กเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ ลายนะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบกันเลยนะคะ มาชมด้านข้างกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ แรงม้าเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้เลยค่ะคำว่า Ranger Wildtrak แบบนี้เลยอ่ะมาชมด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวเบ้ารองติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเนาะ กันสาดข้างติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ด้านในตัวรถนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมกันเลยนะคะ คันนี้ได้ถุงลมทั้งหมด หก ใบกันเลยนะคะพี่ๆนี่เลยเบาะผ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามารถตั้งความเร็วล็อกความเร็วได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ทีละ สิบสอง เครื่องเล่นได้จริงทีละ สอง เครื่องเนาะ หน้าจอกราฟิก แปด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางมีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้ แล้วก็แอร์แยกซ้ายขวาด้วย แล้วก็มีแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วย สามารถปรับโหมดการขับขี่นะคะ ได้ถึง สี่ โหมดนะคะ ในรุ่นนี้ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เล่น manual ได้ หก เกียร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ สามารถปรับไฟสูงนะคะ ได้ถึง สี่ ระดับกันเลยนะคะ Push Start มีมาให้แล้วนะคะพี่ๆ กระจกมองข้างพับเก็บด้วยไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะพี่ๆอ่ะมาชมด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังตัวรถก็ เสริมหล่อไอตัวครอบไฟเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเข้าเซตกับครอบไฟด้านหน้านั่นเองนะคะ ด้านท้ายโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ มาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกล้องถอยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานแบบนี้เลยกันชนท้ายก็แบบนี้มาจากโรงงานนะคะ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรกันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ คือได้ชุดแต่งออฟโรดตามนี้เลยนะคะ โปร สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยววนดูรอบรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่งประมาณนี้สีน้ำเงินนะคะ เอาเป็นต้นแบบในการแต่งรถได้นะคะสำหรับสีน้ำเงินแต่งเท่ๆหล่อๆตัดกับสีดำแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจออกรถฟอร์ดตัว Next Gen ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้ที่เบอร์ แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดสองสี่สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์แชร์ให้น้ำตาลด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย